เช้านี้อยู่ชายหาดจอมเทียนเนาะค่ะเนาะ นกพิราบก็บิน หล่อนมาหากินกันล่ะ ยายจะไปพาไปชมวิวช่วง เช้าๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยนกพิราบก็ได้ เอานะจ๊ะ น่าสิมี เศษอาหารตกค้างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจั่งได้มา ทุนนะคะบินหล่อนดู ไปค่ะไปชมทะเล ช่วงเช้ากันเนาะค่ะเนาะ เป็นกลุ่มๆเลยเนาะค่ะ อ้าวแต่เช้าก็มีคนเล่นน้ำล่ะเนาะค่ะเนาะ มีนักท่องเที่ยวเพิ่นลง เล่นน้ำล่ะค่ะโน่น ชายหาดก็ละเอียดดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเปลือกหอยเพิ่นก็หลายหลาย เปลือกเล็กๆดอกค่ะ เนี่ยจ้ะ เปลือกหอยเนาะค่ะเนาะ โอ้ดนตรีก็เปิดเช้าโพดโล ป๊าดทั้งพุ่น คนคือมาหลายแต่บ่แม่นตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นบ่ พุ่นแหม ยายสิซูมให้เบิ่ง โน่น บ่แม่นนั่งติดลมแต่เมื่อคืนพุ่นบ่น้อ บ่หลับบ่นอนกันเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ โอ้นกก็บินล่อนเต็ม ไปจ้ะเราไปชมทะเลกันต่อ เพิ่นมีเสียงดนตรีดังดัง เดี๋ยว อ้าวเรือก็ออกแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะค่ะ เช้าเหมาลำไปไสน้อแต่เช้าล่ะ อันการทำมาหากินของเพิ่นเนาะค่ะ ตื่นเช้ามากะ เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะเช้าๆยายก็ มาเดิน ชมวิวจักหน่อย ค่ะต้นมะพร้าว โรงแรมเรียงรายกันอยู่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเช้านี้ เนาะค่ะ หาดจอมเทียนเด้อค่ะเด้อ หาดจอมเทียนก็ยังพอ ยังสะอาดอยู่เนาะค่ะเนาะ นู่นเรือไปล่ะ ลูกค้าก็สิ ออกไปตามเกาะเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวไป หาของกินกัน พูนข้างหน้าพูนก็สิมีเกาะเนาะค่ะ พี่จ๋า ด้านโน้นมีเกาะ ยายบ่แน่ใจว่าเป็นเกาะช้างบ่ น่าจะ โอ้เพิ่นก็เล่นน้ำกันแต่เช้าเนาะเพิ่นบ่หนาวกันเนาะ นกก็จะออกมาหากินหยังน้อแต่เช้า ตามชายหาดนี่ค่ะ นู่นจ้ะโรงแรม สุดหูลูกหูลูกตา โอ้มี หอชมเมืองคือตัวพูนอยู่ไกล สุดพุ่นเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะ น่ะใหญ่ ย้อนถ่าย ต้นมะพร้าวก็เป็นสัญลักษณ์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ต้น ใหญ่ไปต้นน้อยก็แซมขึ้นมา ค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเนาะค่ะ ยายเดินมาชม พระอาทิตย์แสงแรกที่หาดจอมเทียน เนาะค่ะ มันจะตึกสูงเรียงรายกันอยู่ โรงแรม อพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะแถบนี้น่าสิเป็นโรงแรม มากกว่าเนาะค่ะเนาะ ผู้คนก็นั่งเต็มแต่เช้า เผลอๆเพิ่นอาจจะบ่ได้นอนกันก็ได้เนาะแต่เมื่อคืนเนี่ยค่ะ พอสายมาคลื่นก็สิแรงเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะเพิ่นก็สิมีอ่าวางแนวไว้เนาะค่ะ ค่ะผู้ใดเล่นน้ำเพิ่นบ่ให้ ออกไปเกินนี่เนาะค่ะเนาะ แนวกั้นไว้เนาะค่ะ ก็ออกไปประมาณ สามร้อยเมตรพู้นล่ะค่ะ จากฝั่งนี่เนาะค่ะเนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เล่นน้ำแต่เช้าเนาะค่ะ จ้ะ วางแนวกั้นไว้เนาะค่ะบ่ให้ ไปเล่นเลยนะเพราะว่าสายมา คลื่นก็เริ่มแรงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็อันตรายเนาะค่ะ โอ้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้น พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นสูงแล้ว พาพี่ๆชม พระอาทิตย์กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยงามเนาะ นกพิราบเพิ่นก็ เต็มชายหาดเลยเนาะค่ะเนาะ นกพิราบก็ชอบเล่นชายหาดคือกันตัวนี่ <laughs> มาหาน่าจะมาหาเก็บเศษอาหาร โตแมลงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ค่ะยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามชมคลิปให้ยายแหน่เด้อ ยายมีโอกาสมาพัทยา ค่ะ เขตจอมเทียนยายก็เลยเก็บภาพมาฝากค่ะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ